ใช้
อยู่แล้วอยู่แล้ว
คุณต้องดูแลผิวนะ เวลาสมมติ
จริง
ถ้าคุณทำงานอยู่สมมติเป็นซีนที่คุณทำงานอยู่ในเอ่อที่ทำงานในออฟฟิศ
ครับ เออ
คุณไม่ได้เจอแดดแต่คุณได้เจอ ยู วี นะจ๊ะ
แน่แน่
ในแสงจออะไรเงี้ย โทรศัพท์
จอคอม
ใครที่แชทกับแฟนแชทกับกิ๊กยังไง
เฮ้ย
ก็ยังไงก็
เจอแน่นอน
ยังไงก็เจอแน่นอน
จริงจริงจริงตามนี้เลยนะคะ
น่าจะ
แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าวิน <laughs> คอมเมนต์ก็บอกวินยันผีแล้ว
วินยันผี
สุดเออ ชีวิตจริงวีนใครคะ ชีวิตจริงเรามีวีนใครไหมคะ
ไม่มีเพราะยังไม่มีผัวครับ
เว้ย
ยังไม่ยังไม่
ทำดีๆทำดีๆ
ทำดีโลกเราเป็นดาราหนูจะเป็นอะไรก็ได้ขอเป็นคนดีคนดีก็พอ
เป็นคนดีลูก
คนดีก็พอนะ
แปลกแล้ว แต่ทุกคนตอนนี้เหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะสำหรับใครที่อยากได้โพลารอยด์ของน้องพาเวลนะคะ
ครับผม
อย่างที่บอกกันเลยว่า พอพูดชื่อพาเวลจะเริ่มเริ่มไม่คุ้นปากแล้วอะจะจะเป็นพาวีนแล้วอะ
เออพาวีน
เร็วละ
หรือว่าเพลก็ได้ แล้วแต่
นี่เลยเพราะฉะนั้นแล้วรีบไปกดได้เลยค่ะ
ครับผม
ใส่ตะกร้าไว้แล้วก็ดูในเรื่องของตัวราคาดีนะ ให้เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง
ครับผม
และอย่าลืมโน้ตชื่อ น้องพาเวล ชื่อว่าไปสะกดเลย
P A V E L
เออ นี่เลย
Oh you want a British accent?
เอ้ย
P A V E L
เออ
Okay.
British accent เออแล้วล่ะสุดๆเออตามนี้เลย
Like Botany car. ไปเรื่อย
ตามนี้เลยนะคะรีบเลยนะคะ แล้วมีคนบอกว่าน้องภูรับเรื่องด่วน ยังไงล่ะ เออ
ไม่รู้ไปคุยกันเอง
เจอแน่
งงมากงงมากจ้ะตามนี้เลยนะคะทุกคน
เจอแน่
เพราะว่าใกล้ถึงเวลาตอนเที่ยงครึ่งแล้วนั่นเอง
ครับผม
อีกห้านาที
ใช่อีกห้านาที
ลูกค้าดูเวลาของตัวเองได้เลยนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องรอสัญญาณจากเรานะ
ถูกถูกถูกใครที่แบบว่าอุ๊ยยังไงแบบอยากได้โพลารอยด์น้องอยู่แล้วก็ตั้งเวลาเลยละกัน
ใช่
ใช่ใช่
ก่อนคุณพี่เพราะวันนี้หกหก
ถูก อ่า
โคตรดีมาก
ได้ของ
เฮ้ย
จริง
ใช่ดิ เออ วันนี้วันหกหกหกนี่
อ่า
อันนี้ฉันลืม รอขู่โลดทูตนะ
เฮ้ย มาอีกแล้วภาษาลุยอีกแล้วเหรอไม่เพราะว่าวันนี้โปรเรียกได้ว่าโปรแบบสุดปังอยู่แล้ว
อ่า
เนาะเพราะฉะนั้นใครจะกดรีบกดได้เลย
ครับ
จะช็อปตัวอื่นตัวใดอะไรไงก็ช็อปกันได้นะจ๊ะแต่ว่าอย่าลืมถ้าอยากได้โพลารอยด์น้องนี่จ้ะต้องคนนี้เท่านั้น
ครับ
เออ
ก็คือตอนนี้อยู่ตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองกดค่ะกันไปได้เลย
ครับ
แต่ว่ายอดจะต้องเป็นหนึ่งสี่เก้าเก้านะคะ
อ่า
หนึ่งสี่เก้าเก้า
หนึ่งสี่เก้าเก้าชำระเงินตอนเที่ยงครึ่งนะ ทุกคนอย่าเพิ่งรีบชำระเงินตอนนี้นะเออใจเย็นๆนะ
มีคนขอบ้าง
ครับ
โพลารอยด์จะมีสารวัตรไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยสารวัตรเขาต้องมีท่าอะไรอย่างงี้วะเนี่ย
จะไปเหรอ
เออ
ได้ได้
ใช่ป่ะ
งั้นเดี๋ยวเราทำให้ทุกแนวเลย
เออ
เป็นนักนักแข่ง
อ่า นักแข่ง
สารวัตร
สารวัตร
เพล
เพล
มูพินเรศ
เออ อุ้ยเยอะมาก
แล้วก็ผัวเธอค่ะ
เฮ้ย
แล้วใครได้จากไหนมาก็คือ แชร์กันดูนะ
เออเออ
เออ
เพราะว่าน่าจะไม่ซ้ำเลยทั้งยี่สิบใบเออ
น่าจะไม่ซ้ำจริงจริงจริงอุ้ยแล้วถ้าถ้าบิดมอไซค์ต้องทำท่าไงอ่ะ
<laughs> เอาจริงเหรอ
เออเอาจริงนะ
ดิจิตอลฟุตลองนะอยู่นะนะบึ้นๆเนี่ย
เออ เออ
มันลองเลยเหรอไม่ใช่สเปซเลยเหรอ
เหมือนน้องเนยเลยนะ
เออ
มันจะต้องมีแบบเอ้ยเออนี่ต้องมีท่าบิดมอไซค์อย่างงี้ด้วย
หรือว่าตอนที่ผมไปเจอน้องเนยก็คืออย่างงี้เบิ้ลอย่างงี้น้องทำอย่างงี้
อ่ะ อ่า อุ้ยมีคนบอกว่าขอที่ บี บี จี
บี บี
ยังไงเออ บี บี จี
Baby Girl
อ่ะ Baby Girl เลยเหรอ
งงเหมือนกัน เกรงใจกล้ามฉันด้วยค่ะดูค่ะ
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาถอดเสื้อแล้วเอาแล้วไง โอ้โหกันแดดยังเย็นไม่พอเขาเลยจริงนะคะนี่เลยตามนี้นะคะมันเนี่ยลูกมู่อย่าดื้อ
วันนี้
เธอฟ้องชาลีแล้ว
วันนี้ผมขออิสระหน่อยนะแม่
เออเห็นไหมล่ะ
พอดีเอ่อคนรู้ใจผมไม่อยู่อ่า
ครับ ไอ้ นี่ไงเห็นไหมล่ะตามนี้เลยนะคะแต่เหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะตอนนี้
สามนาที
อย่ามัวแต่ว่าเอ้ยดูน้องพาเวลเพลิน
อ่ะงั้นงั้นช่วงนี้ไปไปไป
ครับครับผม
เอฟ เอฟ กันก่อน
ใช่ไปกดก่อนได้เลยรีบกดนะคะ
โค้ดเยอะมาก
ใช่ใช่อย่างเมื่อกี้ที่เอ่อหลังบ้านเราลองกดให้ดูก็คือกดเป็นตะกร้าเบอร์สองอ่ะไปห้าเซตก็ได้
ใช่
โห
เนาะเออ
ใช้นานอยู่นะ
ใช่ห้าเซตแต่ว่าแนะนำว่าให้ดูยอดตัวเองเผื่อบางทีตัวเองอาจจะได้คูปองดีกว่าอะไร
<laughs> ห้าเซต เออ ครับ อ่
อ่า
อย่างนี้ใช่
าใช่ใช่ใช่ต้องดูยอดด้วยเพราะว่า
อ๋อแล้วแต่คนด้วย
ใช่
ใช
ใช่ครับ
่
เพราะกดไปเรื่อยเนี่ยบางทีอ่ะยิ่งกดเยอะส่วนลดยิ่งเยอะไง
อืม
ใช่
เออ ต้องให้ครบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะ
ครับผม
ใช่ครับ
ใช้แล้วตามนี้เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ในออเดอร์ต้องมีกันแดดอย่างเดียวใช่ค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
กันแดดอย่างเดียว
อย่างเดียวอย่างเดียว
ตัวนี้เลยคุณแม่
ล้วนๆเลยคุณพี่ทิ้งดิ่งได้เลยเออไม่ต้องตัวอื่นเลยสามารถกดทิ้งดิ่งตัวนี้ได้เลยนะ
ใช่เออ
เอาไปกันแดดกันเลย
คะ ใช่ใช่แล้วก็อย่างที่บอกกันด้วยค่ะว่าอย่าลืมโน้ต
อย่าลืมโน้ตชื่อผม
โน้ตชื่อพาเวลไปด้วย
ครับผม
เออ
ครับผมเพราะว่าอันนี้สำคัญมาก
P A V L อย่าลืมนะจ๊ะสะกดพาเวลผิดนี่คือ
อ่าใช่ใช่ เออ
จดชื่อนะจ๊ะ
เออ
จดชื่อนะจ๊ะ
จดชื่อนะ
ใครใครเขียนผิดมาโดนจดชื่อนะจ๊ะ
เออ
จดชื่อนะจ๊ะ
ตามนี้เลยนะคะคือซื้อห้าเซตเราสามารถกดเอ่อ
สามารถพอกหรือ
พอกหรือโบกเลยได้ไหมคะ
ได้ไหม
ได้
เอ้าทาตัวได้สิ
เออ
เออ
ใช่
ได
วอเตอร์เบดคุณก็ทาตัว
้
เออ
ทาหน้าได้เล
เออ
ย
เห็นไหมล่ะสุดๆสุด
แล้วเวลาคุณออกไปข้างนอกคุณก็ต้องทาให้ครบปะ
ๆอ่ะจริงจริงจริง
เอออันนี้เรื่องจริง
หน้าดีแต่ตัวไม่
เออหน้าขาวแต่ตัวดำ
ไม่ได้นะ เออ
หรือเออมันก็มันก็ไม่
เอออย่างงี้แปลก
เออหน้าเราตัว
ได้ไง
ๆ
ใครเออ
พ่อใคร
เออเห็นไหม
ไปถึงตัวแล้วตอนนี้เออเพราะมันพอกได้เลยถึงตัวเออ
เออ หน้า น่ากลัวมากตามนี้เลยนะคะอุ้ยมีคนบอกว่าขอเหมียวก่อนกดเอาล่ะ
เออ อ่ะ
จังหวะนี้แหละ
ก็หนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ
มัมเม
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ใช้การงานมากเลยนะ
สุดท้าย
เออแต่ว่าได้ไหมล่ะ
เออได้ไหมล่ะเอ้ย เออเอาแล้วไงแล้วไง
ได้ไหมได้ไหม
อาบเลยลูก <laughs> เอาตามนี้เลยตามนี้เลยนะคะใกล้แล้วนะตอนนี้นะคะอย่างที่บอกเลยค่ะว่าใครยังไม่กดรีบกดได้เลยนะจ๊ะเนาะนี่ลูกค้าชอบนะคะหน้าฉันคอใครเออ
เฮ้ย ครับผม
เออ
หน้าฉันคอใคร
หน้าเออ ใช่แต่นะ
อันนี้คุณพูดได้แต่ผมพูดไม่ได้อ่ะหน้าสะสะหน้าหน้าสะ
หน้าฉันคอใคร
คอเอ้ย
หน้าฉัน
หน้าลกคุกคอสไลด์ปุย
หน้า
เออเออ
ไม่หน้าสไปคอโค้ก
อ๋อหน้าหน้าสไลด์สไลด์ปุย
ได้ ได้เลยตามนี้เลยนะคะหนอบอกแล้วว่าตอนนี้ใกล้เวลาละใกล้ก็เต็มทีแล้วอุ้ย
ได้ยังมีคนถามว่ากดอันไหนคะก็คือตะกร้าหนึ่งสองนะกดขากันไปเลย
ลูกค้าแต่ ใช่ตะกร้าหนึ่งหรือตะกร้าสองนะคะแล้วตอนนี้เอาสาม
หนึ่งกับสอง
ดูดี
สองหนึ่งชำระเงินเลย
ดู เฮ้ยกด
อ๋อ
ค่ะ
เลย ไม่ต้องคุยอะไรแล้วตอนทีนี้
ด่วน
กดเลย
ตอนนี้นั่งรอละ
ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่แล้วตอนนี้คือไม่ต้องมาพิมพ์เมนต์อะไรแล้ว
เออ คือรับยอดแล้ว ไม่ต้องพิมพ์แล้วแม่
กดก่อนกด
ตอนนี้เมื่อกี้เมื่อกี้แฟนๆคือเป็นเหมือนคุณคุณออนส์
ครับ เออ อ่า
I want this one
อ่
ยัง
and this one and this one
า
โอเค
เมื่อกี้คืออย่างนี้
ตอนนี้เอง
ก็ก็ถูกนะ
คือก็เจคือ I want this one this one this one
อ่าอ่า
one Garnier from the first one and the second one อย่างนี้เลยเมื่อกี้นี้
อ่า ไม่แปลกที่เขาบอกว่าสวยค่ะเออแล้วดูจริต
เออ
เฮ้ย
เขา
คือจริตมาแล้วอ่ะ
มันเริ่มออกเหรอ
มันเริ่มแล้วเธอมันเริ่มแล้ว
มันเป็นมันเป็น acting มันเป็น acting
ออมแบกตีแบกตีใครซื้อแล้วพิมพ์มาบอกหน่อยแล้ว
ไง ครับผม
เออ
ตอนนี้ใครชำระเงินแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกกันเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะเราเรียกได้เลยว่าเริ่มนับแล้วนะ
ครับผม
ใช่
นับตามเวลาเลยนะ
ตอนนี้เลย
ขอคนสวยแล้วโอนไวนะคะ
เอารอบแรกก่อนเอารอบแรกให้ผ่าน
ใช่
เออเออ
กันก่อนตอนนี้
เราได้ผ่านก่อนสิบใบแรกที่จะได้ไป
ค่ะ
ใครที่บอกเลยว่าอยากได้โพลารอยด์น้องพาเวลแล้วก็รีบชำระเงินด่วนเลยนี่ไงอุ้ย
ตอนนี้เริ่มมีรายงานกันมาแล้ว
จริตตัวแม่
เออ
จริตตัวแม่
เออนี่ไงลูกค้ามาบอกซื้อแล้วจ้า
เออ
รอด
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เออทีมงานฝากแคปให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินเดินผ่าน
ยังไง
เช็คชื่อ
เขาผมจะได้แบบส่งจุ๊บให้
เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยชื่อเนี่ย
เออเออเออเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ห้าเซตห้าเซตแล้วจ้า
เธอเห็นไหมล่ะ
ห้าเซตไปแล้วจ้าเห็นไหมล่ะสุดๆแล้วเฮ้ยตรวจ
เห็นไหม ตอนนี้เริ่มเป็นตำรวจละ ตำรวจเริ่ม
เออ
จับเหรอ
ลงละตรวจ
เริ่มลงละ
เริ่มลง
จับละตรวจจับเออ
เออเห็นไหมเห็นไหมเพราะว่า
เริ่มละ
เออ
ทริคง่ายๆเออซื้อเงี้ยวเห็นไหม
ซื้อแง้ว
เห็นไหมล่ะ
ล่ะเออคุณเพล
ครับผม
<laughs> น่ารักเกิด
จริตตัวมัมมาก
จริตตัวมาเหมือนมาล่าบอกแล้ว
ก็เพิ่งมามีตอนสามปีนี้แหละ
ว้าย
ตอนนี้อยู่พี่เบฟเนี่ยแหละงงเหมือนกัน
งงเหมือนกันไม่แล้วอย่างที่บอกว่าทริคอย่างที่แอดมินเรากดให้ก็คือเป็นตะกร้าเบอร์สองอะห้าเซตไปเลยก็ได้
ค่ะ
อืม
เออ
เบอร์หนึ่ง
อ๋อตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วใช่ไหม
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ตะกร้าเบอร์หนึ่งห้าเซตไปเลยก็ได้ค่ะ
เอาคู่เลยคุณพี่เออ
โอเค
หนอจะได้หนึ่งสี่เก้าเก้าแล้วก็เรียกว่าลุ้นรับนะคะในเรื่องของตัวที่เป็นโพลารอยด์อุ้ยแจกดูโพลารอยด์อีกทีโพลารอยด์นี่เป็นไงล่ะ
อยากให้เห็นอยากให้เห็นรอยจุ๊บมากเลยอะ
มีรอยจูบมีรอยจูบเออสุดๆไปเลย
เอางี้
อะยังไงคะ
มันยี่สิบใบใช่ไหม
เออ
ครับ
จุ๊บทุกใบเลยอะ
เฮ้ยเอาทำเล่น
เอาไปเลย
ทำเล่นทำไร
ทำเล่นทำไร
เออ
ฉันก็ฝากฝาก
อย่านะ
ดี เอ็น เอ ฉันไปด้วยนะ
เฮ้ย
เออ
อย่าอย่าเดิน
เออ
น่ากลัว
ไปตามงานเฮ้ยเตงเรารักเตงมากไม่
เออ
เออไม่ได้นะแบบนั้นไม่ได้
งงเลยนะ
ไม่งั้นตั้งยี่สิบคนนะอย่างนั้นนะคุณต้องไปวิ่งตามยี่สิบ
ได้ตะกร้าหนึ่งกับสอง
ผมก็ว่าทำไม
คน
กันได้
ยี่สิบคนนี้ผม
เออรักจังเลยแปลกๆไม่แต่ว่าอย่างที่บอกกันค่ะว่าใครที่เรียกว่ารอบนี้ไม่รู้ว่าทันไหมแต่ยังไงจ่ายเงินไปก่อน
รักจัง ครับผม
เออจ่ายเงินไปก่อนแต่เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งรอบอ่า
อีกหนึ่งรอบ
ใช่ค่ะ
spoil กันต่อเลยนะคะเพราะว่ารอบแรกเนี่ยเราแจกไปให้ก่อนสิบใบ
ถูก
เรายังเหลืออีกสิบใบ
ครับผม
ซึ่งอีกสิบใบค่ะจะแจกกันตอนเที่ยงห้าสิบ
เออ
เออ
ตอนนี้คือไปสมัครแอคใหม่มา
อีก
เออ
ไปเปลี่ยนเครื่องมาคุณพี่
ใช่ ถ
อ๋อูเพราะมันหนึ่งสิทธิ์ใช่ไหม
ก เพราะว่า อ่า
ใช่
ใช่
หนึ่ง user หนึ่ง
หนึ่งแอคหนึ่งสิทธิ์
หนึ่ง user
สิทธิ์แต่ว่าถ้าเราอยากได้หลาย ๆ สิทธิ์ไปเลยจ้ะ user คุณแม่
ใช่
อุ้ยไม่ต้องห่วง
เออ
แฟนคลับผมแอคหลุมเยอะ
เอาแอคหนุ่มเยอะแปลกๆแปลกๆหนุ่มเยอะด้วยเหรอตามนี้เลยนะจ๊ะ
แอคหลุมเยอะ
นี่มีคนแซวด้วยนะ บอกว่ามาคนเดียวคิดถึงแฟนเด็กไหม
เห็นไหม
อุ๊ยเรา
ไม่รู้ไม่รู้
เราเรามีแฟนหรือเปล่าคะ
นั่น
ก็ไม่ได้มีนะ
คีปคาแรคอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่ได้มีนะครับ
เออเออเออยังไงอะงง
ใครเอ่ย
ใครเอ่ยด้วยใครเอ่ยด้วยสุดๆเฮ้ยเห็นไหมล่ะเนาะแล้วก็อย่างที่บอกกันค่ะว่าวันนี้เดี๋ยวเรามีเกมมาเล่นสนุกสนุก
ใครเอ่ย คุณพูดถึงใครครับ ครับผม
เออเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาแบบ energy เขาเยอะ